ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับช่องปานแฟน เอ็กซ์ วี สอง นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา ดูอัปเดต Brookhaven แหลมมั่งเห็นมีหน้าปกใหม่นะเราก็จะมาดูกันนะครับ โอเค โอเคครับไปกันเลย ไกลขันนะไม่เป็นไร <coughs> อย่าคิดเลยมากครับ จะได้บอกกันหน่อยไงในนี้มันเป็นฟาร์มนะ ไม่ถึงในเกมนะเป็นฟาร์ม <coughs> เออฟาร์มก็ต้องมีเสียงเสียง chicken โอเคครับ อ่า รอ <laughs> ไปสิ มาแล้วฉันมาแล้วล่ะ ทำมาแล้วล่ะ ฉันจะไปไหนล่ะไม่รู้ล่ะแต่ที่รู้ๆขอรถก่อนละกัน <gasps> อุ้ยรถใหม่โอ้ เท่เท่ อ่ะเอารถใหม่มาเลย อ่ะ โอเค ตอนแรกมันดูคัน ใหญ่นะทุกคนแต่พอเสกออกมานี่คันโคตรเล็ก เล็กเกิน ไม่มีควันดำด้วย โคตรเท่ แล้วตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนทุกคนอันนั้นอะ อ่าเราต้องหาก่อนนะคะเพราะว่านี้คือ เข้ามาปุ๊บก็เห็นเลยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ทางนี้ไหม ไม่ใช่ แตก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  รถขับช้าแล้วมันแบบอันนี้มากเลยครับทุกคนเราต้องเพิ่มจากหนึ่งเป็นสักสามแล้วกัน สักครู่นะ โอเค <coughs> เนี่ยผมใช้เครื่องของ มันเป็น X อ่าเวอร์ชันแรกนะแต่ว่า มาถ่ายในเวอร์ชันสองนะครับ ผมเข้าอีเมลของเวอร์ชันสองได้แล้ว เย่ ใน ของเครื่อง แรกครับ ว้าวว้าว ถ้าติดลิขสิทธิ์นี่คือตาย <laughs> โอ้ ไม่มีแฮะ เฮ้ยหรือว่าหน้าหน้าปกหลอกผมอ่ะ หน้าปกหลอกผมหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้แหลกแบบนี้แสดงข้างหน้าต้องมีสถาบันใน อะไรแน่นอน เออ เออ เนี่ยเรามาอีกฝั่งโอ้ยมาบ้านผีสิงไม่เอาไม่เอาไปไปไป เอ๊ะ ทุกคนผมเห็นกังหันแล้ว เห็นกังหันแล้ว ผมเห็นกังหันแล้ว อย่าบอกนะมันคือบ้านอะ อ่าใช่มันคือบ้านแล้ว ผมก็ขับหาตั้งนาน มันคือบ้านโอเคสักครู่ขอจาน <coughs> โอเคครับมา โอเคหาก่อนนะน่าจะอยู่ล่าสุด ใช่นี่ไง อันนี้หรือว่านี้ โอเคอันนี้ เพราะนั้นมันคือของ เอส ซี พี แต่ผมยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่าย เอส ซี พี ให้นะแต่วันนี้เรามารีวิวที่นี่ก่อน โอเค เออ เอ้ยเท่ แตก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 เลยไหมล่ะ เออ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 ชนบ้านตัวเอง เออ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  เฮ้ยนี่มัน เล้าไก่นี่ พอเดี๋ยวเรามา เล้าไก่เพราะว่าเล้าไก่ อุ๊ยประตูเปิดปิดได้ด้วย เฮ้ย ว้าวสุดเท่ไปเลย แล้ววิธีเอาสัตว์เข้าอ่ะยังไงอ่ะ ไข่สปาเหมือนไมน์คราฟไหม ผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมน่าจะคิดว่ามันคือไข่สปาวเลยมั้งอู้อะไรอ่ะ ว้าว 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 ไม่ใช่ละ โอเค แล้วก็อุ๊ยเก็บเกี่ยวได้ด้วย เก็บเกี่ยวได้ด้วย มีอะไรครับโอ้ยลูกอะไร โอเคครับข้างในมีอะไร นี่เหรอ สปริงเกิล พีทวัตโอเค หลุดนะ โอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าใหม่สักครู่นะ หลุดเฉย เออเออ เฮ้ยมีรถขนไม้ด้วยล่ะเหนือเฉย คนรักไม่ใช่อ่า ไม่ใช่หนึ่ง พูดปกติแต่ว่าคือแบบว่า เห็น เจอบ่อยก็เลยไม่ไม่ไม่ถึงเจอใน ติ๊กต็อก อะก็ไม่ค่อยบ่อยมากแต่ก็ ติดเลย <laughs> เนอเฉยเลย เออ แต่สังเกตเมื่อกี้ครับ <laughs> เงียบ เงียบ เย่มาแล้ว อุ๊ย ทำไมอยู่แบบนี้ อ้าว โอเค เนี่ย นึกว่าค้าง ไปสิ ไปเลย เย่ เออ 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 โอเค ว่างๆครับ วันไหนว่าง ขอแปะ ฟาบเขาให้ อ่า ฟาบให้ เมื่อกี้หลุดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาทัวร์อะไรอีก อันนี้ก็จะมีห้องนอนด้วย โอเคครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นรูปภาพ เมื่อกี้นะ สปริงกิน เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกนะ <coughs> บ้านเหมือนเดิม นี่นะครับ เออ เครื่องค้าง <coughs> โอเค ไม่มีอะไรเลย หยอกครับ มันกำลังโหลด อ่าฮะ อันนี้ก็คือ อ่า น่าจะเป็นแท้งน้ำนะฮะ นี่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  อ๋อ เดฟ นอน โอเค นี่ ไปน้ำได้ด้วยเหรอ เฟียบ เออ เท่ เท่ เท่จัด โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบนี้เลยนะ นี่ดูสิครับ มันก็จะตามนี้ แล้วใครมาเนี่ย ขออนุญาตนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่ละ อุ้ยมือลั่น อุ้ยมือลั่น บ๊ายบาย นี่ก็จะเป็นหุ่นไลกานะครับ นี่เปิดนะ สักครู่นะ ผมจะดูว่า ตอนแรกเนี่ยมันมี มันสามารถนู้นได้ไหมนะ อันนู้นเป็น winter เหรอ เมื่อกี้อันแรกนะ สักครู่นะ ถ้างั้นเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆดูอันนี้ให้ครบก่อนเลยละกัน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ให้อาหารสัตว์อัตโนมัตินะฮะ อันนี้ผมรู้จากช่อง อ่า ที่ขึ้นต้นด้วย Z ตัว อ่า ตัวสุดท้ายของภาษาอังกฤษครับ คุณก็น่าจะรู้นะ ผมพูดตัว Z ไป ไม่ใช่ซาอินนะ อีกคนนึง แซด บี อ่ะ โอเค นั่นแหละครับ ไม่อยากพูดกลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เย่ เอ๊ะ มีทีวี เปิดก่อน เฮ้ย ทีวีก็เท่อยู่นะ โอเคครับ ต่อไป เอ๊ะ โอเค คอน คอน ซีดิ้ง โอเค พีซวัต อ๋อ เมื่อกี้แล้ว ทรี ก็จะตามนี้เลยนะฮะ เอ๊ะ เอ้ย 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 ยกต้นไม้ได้ด้วย เอาจริงดิ เอาจริงดิ นี่ นี่ยกเป็นดัมเบลไว้เลยนะเนี่ย โอ้ พัมคิน พัมคี โอ้ โอเค เดท อ่า ไว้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 ต้นไม้ตาย อือ ไว้ฟาร์มตัวเองก็มีนะ ดัน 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 โอ้ ไม่มีเลยเลย เย้ โล่งแล้วเราก็มานอนอยู่นี่ครับ นอนอัปเดตแปะ ไม่ใช่ละ โอ้ย นี่หยุดก่อน ผ่าน โอเค เอาคอนมา คอน ลอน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  เอ้า ลอนได้ไง อุ๊ย แพนด้า น่ารัก โอ้ น้อง น่ารัก โอเค winter โอ้ winter ก็จะเป็นหน้าหนาวนะฮะ ต้นไม้ตาย ถึงแม้จะตายแล้วก็จะปลูกต้นข้าว แล้วมันก็ได้ โอเค โอเค มันก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็ ปีนได้ไหมอ่ะ ปีนไม่ได้นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเป็นที่เก็บอาหาร โอ้ ถือได้ด้วย ถือได้นะ ตรงนี้ แล้วก็นี้ก็จะเป็นพวกไว้ขุดดินนะฮะ แล้วก็เอาไว้แบบ อ่า เขาเรียกไงอะ เอาไว้แบบทำอุปกรณ์ อ่า ขุดดิน ทำพืชพวกนี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่ามีรถอะไรอีกไหมนอกจากรถคันนั้น ตรงล็อกล่ะ ก็ไม่มี ก็มีแค่อันนี้นะครับ อันเดียว แต่ล็อกนิ้วก็ไม่ได้นะครับ ถ้ามี เพราะว่า ยังไม่ได้จ่าย <laughs> โอเค ควันขึ้น เออไป ทำเกษตรดีกว่า เกษตร ทำงานกินขี้ เออไม่ใช่ละ เออ ไถเข้าไปเลย เออเออเอออ้าว โอเค โอเคครับ โอเค โอเคครับ ถ้างั้นก็จบ การรีวิวแค่นี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปันปัน เอ็กซ์ วี สอง ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย หนึ่งบาย